คืออะไรกันน่ะ อยากขับด้วย แต่เราถ่าย แต่เราต้องดู TikTok แต่ว่าเราจะถ่ายวิดีโอไม่ได้
แต่ต้องบอกว่าตอนนี้ค่ายซีรีส์ของเราค่ะขออนุญาตฝากไว้นิดนึงนะฮะก่อนจะเข้าสู่คอนเทนต์ของเรานะฮะกับซีรีส์ใหม่ที่กำลัง on air อยู่ตอนนี้นะฮะนั่นก็คือเรื่องเฟื่องนครนะฮะ City of Star นะฮะแล้วก็ยังมี Big Night คืนนี้มีแค่เราค่ะ
ไหนนะ Yeah.
ผมบอกว่าขอพูดได้ใช่ไหม
ได้
บอกเลยว่าไอฉีนี่มีแต่คอนเทนต์คุณภาพนะ
เอ้ย
พรุ่งนี้ก็จะมีคอนเทนต์ใหม่เข้ามาด้วย
เดี๋ยวได้ไหม
อาจจะ
ยังไม่ทันเปิดตัวเลยพวกเขาก็ได้แน่แล้วครับรอ เดี๋ยวให้เราทั้งห้าคนได้แนะนำตัวนะฮะทักทายคุณผู้ชมของเราแล้วก็เรียกได้ว่าแนะนำด้วยว่าเล่นเป็นอะไร
ครับ
ครับได้ครับเริ่มที่น้องม่อนเลยครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมภัคนะฮะรับบทเป็นเจ้าครับ สวัสดีครับอาร์ตรัตสิทธิ์ครับผมรับบทเป็นน้องครามครับ
นี่ นะครับพวกเขานะก็เป็นนักแสดงนำจากซีรีส์เรื่องโลก และดิฉันนะครับแพ็คเกมแบบว่าโรค่ะและหน้าที่เป็นพิธีกรและเป็นผู้จัดครับ วันนี้มาเจอทุกคนที่ต้องบอกเลยว่ามันตื่นเต้นมากเพราะว่าเป็นการไลฟ์ในช่วงเกิด นอกจากทุกคนที่กำลังดูเราอยู่ที่บ้านวันนี้คือแบบว่าคุณผู้ชมคุณผู้ฟังหรือว่าแฟนๆก็รออยู่ อะไรนะครับ เพราะว่าในตู้ปลาเป็นปลา เฮ้ย
นะ
พี่ว่าพี่ว่าแบบเป็นปลาอะไร เฮ้ย
ทำไมนะครับ
ทำไมครับ
เสียงเป็นเอาเป็นเจ้า เจ้านั่นเจ้าเป็นดี
ทำไม
ไม่ใช่หนังคุณภาพนะ
ใช่
คือไม่ได้ มีเขาในตู้
เออ นี่ ครับผม ครับ เฮ้ย
เพราะว่าแล้วเพราะว่า
ตอนแรก ตอนแรก ใจจะพูด
มาทองเขาแบบเล่นได้เลย
โอ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวว่ามันของ มันของจองแต่ว่ามันไม่ใช่ความเป็นจริงนะ แต่ว่า แหละ เดี๋ยวเลย
อ่ะ
เป็นปลาการ์ตูนแล้วกันครับเพราะว่า
ขอคนไปทองด้วยได้ไหมครับ
เนี่ยเขาก็บอกอยู่แล้วไงว่าเออ ไม่แต่ว่าแม่กับใบทองหาไกลมากทุกคน
อ่า
เวลาการตลาด ก็บอกว่าจะได้คือตอนมอง ผมรู้ว่าเด็กแน่นอนจอนี่เลย แต่ว่า